หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ใช่เป็นกฎหมายที่ จำกัดคนเห็นต่าง คนเห็นต่างเนี่ยไม่เคยมีปัญหา คนที่มีปัญหาคือผู้กระทำผิดไปด่าไปก้าวร้าวไปให้ร้าย งั้นพวกนี้พยายามบ่งบอกว่าคนเห็นต่างต้องไม่ติดคุกเฮ้ยคนติดคุกมันคือคนทำผิด งั้นจะบอกว่าต้องให้สิทธิประกันตัว เขาก็ให้สิทธิประกันตัวมาตลอดแต่พวกคุณละเมิดอำนาจศาล ทำผิดซ้ำซาก แต่ผมเรียนพวกเราอย่างนี้ ผมเชื่อว่ากระบวนการทั้งต่างชาติ กำลังลุกคืบหนัก เชื่อไหมว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเจอสื่อต่างประเทศสองสำนัก สำนักหนึ่งเป็นสื่อของฝรั่งเศสและอีกสำนักหนึ่งเป็นสื่อของอเมริกา คือมาคุยกับผมเรื่องเรื่องหนึ่งหนึ่งสองโดยเฉพาะ ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าพวกนี้ เหมือนทำหน้าที่แทน ซี ไอ เอ แล้วก็ออกมารูปของสื่อที่มาขอรับฟังความคิดเห็นของเรา แล้วเขาก็มีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องสถาบัน ไม่ดีนะแต่ผมก็ใช้ภาษาที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาเขานะว่า ผมเชื่อว่าขณะนี้พวกคุณประเทศตะวันตกกำลังคุกคามประเทศไทยแล้วผ่านกระบวนการทั้ง เอ็น จี โอ ทั้งผ่านพรรคการเมือง งั้นผมก็บอกเลยว่าถ้าประเทศของคุณ ถูกประเทศอื่นคุกคามเหมือนประเทศไทยคุณจะยอมไหม คุณก็ไม่ยอม